Not true.
เราอย่าปล่อยให้กินคนเดียวอะชิม สวัสดีค่ะทุกคนมาอยู่กับนุ้งนะคะ วันนี้เนี่ยเราจะมาทำคลิปของใช้แมวกันค่ะ เพราะว่าคลิปเก่าเนี่ยไม่ได้อัปเดตมาประมาณปี 2 ปีแล้วนะคะ ก็ตอนนี้มีแมวเพิ่มขึ้นแล้ว ตอนนี้มีแมว 5 ตัวแล้วนะคะ ทุกคนวันนี้เราจะมารีวิวของกันเป็นของใช้แมวนะคะ มีของกินของใช้นะแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆ ที่เราใช้ในบ้านนะคะ เหตุผลที่เราเลือกใช้อันนี้อะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวจะมาดูกันนะคะ เริ่มแรกสุดก็คือตรงนี้เราอยู่ห้องที่เป็นแบบชั้น 4 ก็จะเป็นห้องที่เอาไว้แบบเลี้ยงแมวแล้วก็ทำเป็นห้องเล่นเกมเนาะอันเนี้ยก็จะเป็นห้องแบบเลี้ยงแมวเด็กของที่บ้านนะคะ ก็คือเป็นเลี้ยงแมวตัวเมียส่วนใหญ่นะก็จะมีอาหารแมวแรกสุดของอาหารแมวนะคะ จริงๆที่บ้านอ่ะเราจะให้น้องแมวกินอาหารยี่ห้อนี้นะคะ ก็เป็น Nutrient อันนี้จะเป็นสูตร Sub Zero ก็คือบอกทุกคนไปหมดแล้วตั้งแต่แรกตั้งแต่คลิปแบบก่อนๆว่าเอ้ยชอบกินอาหารแมวแบบยี่ห้อนี้เพราะมีเม็ด freeze dry แล้วก็โปรตีนค่อนข้างสูงประมาณ 42 อะไรเงี้ยอาหารค่อนข้างหอมแมวก็เลยชอบนะคะ ตัวเม็ด freeze dry มันก็จะเป็นแบบเม็ดๆอะไรเงี้ยมันทำให้รู้สึกว่าเออสดใหม่ดีแมวที่บ้านก็ชอบกินมากนะคะ จริงๆมันเป็นอาหารของแมวโตแบบอายุ 4 เดือนขึ้นไปอะไรเงี้ยก็คือสามารถกินได้ ถ้าเกิดว่าใครมีทุนทรัพย์นิดนึงตัวนี้มันก็จะดีมากๆ แล้วก็ราคาจะสูงขึ้นมานิดนึงนะคะ นี่ข้างในมันก็จะเป็นแบบเม็ดเล็ก ๆ แบบนี้นะคะ จริงๆแล้วมันจะมีแบบตัว freeze dry ด้วยแต่ว่าแมวที่บ้านอ่ะ ชอบกินมากมันก็เลยแบบชอบกิน freeze dry กันไปหมดนี่นุ่มแบบว่ามายืนดู
ตาโตเลย
ตาโตเม็ดของยี่ห้อนี้มันก็จะค่อนข้างเล็กนะคะ มันก็จะทำให้เวลาที่แมวกินอาหารกินได้ง่าย แมวขอกินแล้วค่ะอันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบว่าอันหลักๆที่ให้เนาะ ส่วนอันต่อไปนะคะ ก็จะเป็นอันที่ซื้อมาลองนะคะ คือจริงๆแล้วแมวเด็กของที่บ้านอะนอกจาก Nutrient ตัวนี้แล้วยังเป็น Nutrient อีกสูตรหนึ่งด้วยจะเป็นสูตรสีเขียวเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูนะคะ คืออันนี้จะเป็นของแมวเด็กโดยเฉพาะ โปรตีนก็จะประมาณ 36% อะไรอย่างเงี้ยเนาะ มีนายแบบมาดู ก็คือโปรตีนมันจะ 36% อะไรเงี้ย ก็คือเอามาให้ผสมกันนะคะ แต่ว่าเด็กๆอ่ะชอบกินตัวนี้มากกว่า เพราะว่าเหมือนตัว freeze dry มันหอมใช่ไหม แล้วก็มีอันนี้เป็น Touch of Heaven Touch of Heaven เนี่ยก็จะเป็นอาหารเม็ดของแมวเด็กประมาณ 2 เดือนขึ้นไปอะไรเงี้ย คือมันจะเป็นอาหารที่แบบเม็ดค่อนข้างเล็กค่ะ ด้วยความที่มันเม็ดเล็กอ่ะ มันก็จะทำให้เด็กๆอ่ะกินง่ายมากขึ้นนะ
เวลาเราเลือกดูอาหารน่ะเราดูจากอะไรว่าอันเนี้ยคือคุณภาพดี
คือปกติแล้วอะซื้ออาหารแมวถ้าเป็นอาหารแมวคืออย่างเงี้ยตอนนี้ไม่แน่ใจแล้วว่าคลิปนี้จะเป็นแบบแค่อาหารดีไหมหรือจะเป็นแบบแกดเจิตดีแต่ว่าถ้าเป็นอาหารก็คือจะได้พูดไปเลยอาหารแมวมีหลายเกรดมากอย่างอาหารแมวเกรดถูกๆเนี่ยมันก็จะโลละประมาณ50 บาทก็จะเป็นอาหารที่เขาตักแบ่งถุงๆเช่นแบบอาหารยี่ห้อที่มันถูกๆหน่อยเป็นสีเขียวสีแดงอะไรเงี้ยอันนั้นก็จะมีส่วนผสมของพวกเขาจะเรียกว่าอาหารแมวเกรดธรรมดาพวกนั้นนะก็จะใช้พวกแป้งข้าวโพดในการเอามาทำอาหารแล้วก็ใช้เป็นพวกเศษอาหารเอามาทำรวมกันมาเป็นอาหารแมวอันนั้นก็จะเป็นแบบแรกแล้วก็อันต่อไปก็จะเป็นแบบพรีเมียมแบบพรีเมียมเนี่ยก็จะใช้เป็นเกรดที่แบบว่าเป็นเศษเนื้อก็เอามาใช้แต่ว่าไม่ได้มีการใช้แบบว่าพวกข้าวโพดอะไรอย่างนี้แหละ
อืม
ก็จะเป็นเกรดที่ดีขึ้นมา
ที่ ที่เหมือนที่เขาบอกว่าเหมือนเอาเหลือจากอาหารคนมาอะไรนั่นปะ
ใช่ใช่อันนั้นก็จะเป็นเกรดแบบพรีเมียม
เขาเรียกว่าอะไรนะ
ก็คือจะเป็นแบบกิโลละประมาณ 200 อะไรอย่างเงี้ย ก็คือไม่ได้แย่ แต่ก็คือไม่ได้แบบดีเลิศประเสริฐศรีคือกินได้โอเคอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ความเค็มความอะไรก็จะน้อยลงนะคะ แต่ว่าอย่างอาหารแมวที่บ้านที่เราให้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นเกรดแบบ holistic holistic เนี่ยก็คือเราสามารถกินได้ คือเป็นอาหารแมวที่เป็นเกรดคนกินใช้วัตถุดิบที่เป็นของคน อย่างของน้อง Nutrient คนเนี้ยที่แนะนำอ่ะเพราะว่าไอตัว feed ได้ของมันอ่ะ คือมันมีทั้งฟักทอง เป็นแบบแหล่งคาร์โบไฮเดรตที่ดี มีหอยแมลงภู่ก็จะช่วยเรื่องแบบเรื่องบำรุงนู่นนี่นั่นด้วยอะไรเงี้ย ก็คือมีตามนี้มีปลา มีหอย มีสาหร่ายอะไรเงี้ยซึ่งเป็นอาหารที่แบบเกรดคนกินเขาเรียกว่าเกรด holistic มันก็จะทำให้คุณภาพของของอ่ะดีเวอร์เวอร์นะคะ ก็จริงๆแล้วอาหารแมวหนูก็ชิมมาค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ เพราะว่าแบบบางทีเราจะให้เนี่ยเราก็ต้องดูว่าเค็มไม่เค็มอะไรเงี้ย ทีนี้เวลาเราเลือกเนี่ยเราก็เลือกตามไลฟ์สไตล์ของแมวเรา แมวบางตัวเนี่ยเขาเลี้ยงแบบระบบเปิด เช่นให้อยู่แบบในรั้วบ้านมีที่ให้วิ่งเล่นอะไรเงี้ยเขาก็อาจจะใช้อาหารที่มีโปรตีนค่อนข้างสูง เพราะว่าแมวเขาได้ออกกำลังกายเยอะ แต่ถ้าเกิดว่าแมวบางตัวอยู่ในบ้านกินแล้วก็นอนอย่างเดียวแมวทำหมันแล้วเขาก็อาจจะเลือกอาหารที่มันค่อนข้างจะ
โปรตีนน้อยลงมา
โปรตีนน้อยลงมาเช่น 30 ต้นๆ เพื่อให้แมวของเราเนี่ยไม่ได้รับโปรตีนมากเกินไปจนอ้วน นอกจากอันนี้ 2 อันนี้แล้วก็ Nutrient ที่บอกอีกอันหนึ่งก็จะมีน้องคนนี้ที่เราซื้อมาให้นะคะ คือจริงๆแล้วหนูไปทำการ research มา เพราะว่าเป็นคนแบบชอบศึกษาอะไรอย่างถ่องแท้น้องคนนี้ก็เป็นอันที่แบบคนแนะนำชื่อยี่ห้อว่า Silvy Peak น้องคนนี้เป็นอาหาร holistic grade เรียกได้ว่าเป็น super holistic เลย เขาเคลมมาว่าตัวนี้ของเขาอ่ะมันยิ่งกว่าไอ้พวกแบบที่เราเปิดไปก่อนหน้านี้ถึง 3 เท่าคือดีกว่า แล้วก็คะแนนของเขาอ่ะเต็ม 10อ่ะเขาได้แบบ 9 จุดกว่าๆเลยนะ แล้วก็คือโปรตีนสูงมากประมาณ 46 บวกบวกๆซึ่งถือว่าสูงเวอร์ๆเลยนะคะ เหมือน ingredient ก็ดี nutrition ก็ดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตัวนี้ก็เป็นแบบตัวที่ให้อยู่เหมือนกันแต่ว่าถุงนึงอ่ะมันค่อนข้างแพงมาก 300 กรัมอ่ะ 400 กรัมอ่ะประมาณ 2,000 บาท ถ้าเทียบกันแล้วก็คืออันเนี้ยทั้งถุงเนี้ย 2,000 บาท
อืม
อันเนี้ยทั้งถุงเนี้ย 2,000 บาทเหมือนกัน ก็เลยแบบราคามันค่อนข้างต่างกันเยอะนะคะ แต่ว่าเหมือนน้องตัวซีวีเนี่ย คือถ้าสมมติจะกินเนี่ย อาจจะต้องฝึกกินนิดนึง เพราะมันจะไม่เหมือนอาหารแมวทั่วๆไป นี่เป็นเม็ดอย่างนี้นะคะ แล้วก็คือจริงๆกินอ่ะเขาไม่ได้ให้กินในปริมาณที่แบบว่าเยอะเวอร์ด้วยนะ เขาบอกว่าโปรตีนเขาสูงมากแล้วแบบแคลอรี่ก็โอเคสำหรับแมวแล้วอะไรเงี้ยเขาไม่ได้แนะนำให้กินเยอะมากอะไรเงี้ยเนาะ ก็เป็นอาหารเม็ดหลักๆ ของแมวเด็กที่บ้านเรานะคะ แต่ว่าถ้าเป็นแมวโตเนี่ยหนูก็จะให้เป็นตัว Nutrient ที่ถุงสีส้มเมื่อกี้นะคะ แล้วก็จะเป็น Taste of the Wild ที่อยู่ข้างล่างนะคะ ก็ให้ผสมผสมกันเป็นหลักเนาะ จริงๆแล้วมีคนถามหนูกันเข้ามาเหมือนกันว่าอะแล้วอย่างดิกดิกอย่างพี่มูอย่างเงี้ยที่แบบทำหมันมาแล้วนุกได้มีการเปลี่ยนอาหารแมวให้ดิกดิกกับพี่มูไหมนะคะ ก็คือนุกอะไม่ได้ให้อาหารเม็ดแมวเป็นหลักอยู่แล้ว คือแมวที่บ้านเนี่ยจะเป็นแบบพวก BARF เป็นส่วนใหญ่มากกว่านะคะ ก็เลยไม่ได้คุยกับคุณหมอแล้ว ก็เลยไม่ได้เปลี่ยนอาหารนะคะ คุณหมอก็บอกว่ากินอันเดิมได้แล้วก็แค่ลดปริมาณลง แล้วมันก็ยังมีคนสงสัยว่าคุณนุกให้ BARF แมวคู่กับอาหารเม็ดมันไม่เป็นไรหรอ เพราะว่าจริงๆแล้วมันไม่ถูกต้อง สมมุติว่าเราจะให้ BARF เนี่ยจริงๆเขาแนะนำว่าเราควรจะให้ BARF แบบ 100% ไปเลย ไม่ควรจะมาให้อาหารเม็ดแล้ว เราอ่ะก็คือทำแบบนี้กับแมวเรามาหลายปีแล้ว แล้วแมวเราก็คือไม่ได้เจ็บป่วยอะไรก็คือทุกอย่างโอเค เราก็ปรึกษาคุณหมอว่าเฮ้ยบางทีแบบเรามีความไม่สะดวกนะ ที่เราจะต้องแบบมานั่งอุ่นแบบทุกมื้อ หรือว่าบางทีเราออกไปข้างนอกเรารีบอะไรเงี้ยเราก็พยายาม work life balance กับเรากับแมวให้มันเท่าๆกันว่าเราจะสามารถให้ได้ทั้งบาร์แล้วก็ให้ได้ทั้งเม็ดถามว่าแมวเราเป็นอะไรไหมแมวเราไม่เป็น
อืม
แต่ถามว่าเราแนะนำไหมเราไม่ใช่สัตวแพทย์เราไม่สามารถแนะนำอะไรได้ แต่เราก็ทำตามแนวทางของเราไป เอาความสะดวกของเจ้าของ แล้วก็เอาความสะดวกของแมวอะเป็นหลักนะคะ
เนี่ยไหนๆเราคุยกันถึงอาหารหลักไปแล้วใช่ไหมพี่ว่าเราลองมาดูอาหารเสริมกันไหมหรือแบบพวกขนมขนมที่เราให้แต่ละวันอะไรเงี้ย
จริงใช่จริงๆพวกอาหารเสริมอะท็อปปิ้งอะก็เป็นของที่แบบว่าให้แมวเยอะมากๆเหมือนกัน
ท็อปปิ้งเลย
เพราะว่านอกจากอาหารหลักแล้วเนี่ยเราก็ยังอยากกระตุ้นให้แมวของเราเนี่ยกินข้าวค่อนข้างเยอะเพราะว่าแมวเด็กเนี่ยมันมีการเล่นค่อนข้างเยอะ energy มันค่อนข้างสูงใช่ไหมมันก็หิวทั้งวันอะไรเงี้ยเราก็อยากจะขุนให้มันตัวค่อนข้างใหญ่แล้วก็ภูมิต้านทานดีเราก็จะมีอาหารที่แบบเป็นอาหารเสริมเป็นท็อปปิ้งเรียกอย่างนี้ดีกว่าอันแรกที่ซื้อมานะคะ เป็นน้องคนนี้ อันนี้เป็น Vital Cat ซื้อมาแพงมากเหมือนกันนี่ถุงละ1,800 <laughs> อันนี้ถุงละประมาณ
อันนี้คือ
1,800 น้องเป็นบาร์ฟไก่งวงแต่ว่าปกติบาร์ฟเนี่ยเราจะกินเป็นแบบว่าสุกๆเป็นดิบๆใช่ไหมคือเราไม่ควรอุ่น
ไก่ งวงเอ อ turkey
แต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นบาร์ฟที่แบบว่าเขาอัดผงมาแล้วอะเป็นเหมือน feeling แบบไก่หยองอะจริง ๆมันจะเป็นก้อนแบบนี้
ไก่หยอง
คือจริงๆเขาแนะนำว่า 1 ตัวกิน 1 ก้อนต่อวัน หรือครึ่งก้อนต่อวันสำหรับแมวที่แบบเด็กที่บ้านเด็กๆ 3 คนชอบมากๆ มันจะ feeling เหมือนกินไก่ป่นอะไรเงี้ยหนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมมันถึงชอบแต่อันนี้หนูก็ยังไม่ได้ชิมนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่พวกเนี้ยที่ชิมไปก็คือสามารถชิมได้เลย มันจะแค่จืดๆแล้วก็มีแค่กลิ่นไม่ได้มีอะไรเลยนะคะ
อันนี้เขาเรียกว่าเกรดสำหรับคนกินไหมเขาเรียกว่าเกรดอะไรนะ
อันนี้ก็คือ holistic เหมือนกัน เป็นแบบคนคนเลย
งั้นนู่ลองกิน
นูลองกินได้
นู่ลองกินเลย
นูเอาเล็กๆมาดิ
นู่กินโชว์เลย
นี่เดี๋ยวนูกินโชว์ให้ดู มันก็จะแบบว่าคล้ายๆพวกเรียกว่าไงอะไก่หยองอะ
โชว์เลย กัดไปเลย
ไม่มีรสชาติเลย
นายกัดไปเลย
ไม่เอาเสียดาย
อ้าว
เราอย่าปล่อยให้กินคนเดียวอะชิม
<laughs> เฮ้ย
มันไม่มีรสชาติ มันกินได้
เฮ้ยมันเหมือนหมูหยองอ่ะ
มันเหมือนไก่หยองในข้าวต้มเลย
เออ
เอาโรยใส่อาหารไปก็ได้นะแมวเราชอบ คือมันจะเป็นแบบเกรดคนกินจริงๆอันนี้คือกินให้ดูจริงๆนะ เดี๋ยวขนมเนี่ยเดี๋ยวชิมให้ดูเลยเพราะว่ามันกินได้จริงๆ
ถุงหนึ่งน่าจะได้กี่เดือนอ่ะ
<laughs>
ก็ได้เรื่อยๆป่ะใช่ไหม
เขาก็คือจริงๆแล้วที่เมืองนอกเขาให้กันเป็นอาหารหลัก
อืม อ้าวจริงเหรอ
ใช่แต่ว่าในส่วนตัวเราคิดว่าแบบมันราคาค่อนข้างสูงเกินเราก็ให้เป็นแบบของเสริมให้แมวเราตื่นเต้นอะไรอย่างนี้
อืม เพราะว่าอันเนี้ยดูโภชนาการแล้วโปรตีนมันสูงกว่าตัวอาหารหลัก
เยอะพวกที่เป็นแบบว่าอาหารแบบที่มันไม่ใช่
เออ
mass product แบบเนี้ย มันจะยิ่งโปรตีนสูงมาก อย่างซีวีอย่างเงี้ย
อืม
46 กรัม คือถือว่าเยอะมากๆนะ แล้วก็เมื่อกี้เราให้ดูเป็นซีวีเป็นแบบว่าเป็นอาหารเม็ดใช่ไหมซีวีเนี่ยเขาก็ออกมาอีกเหมือนกันนะ เป็นอาหารแบบท็อปปิ้ง ซึ่งกลิ่นจะแรงกว่ามาก
อืม
เป็นกลิ่นแบบปลาเค็ม
อันไหน
ปลาเค็มที่แท้ true เนี่ยอดมดิ ใช่ปะคือกินอ่ะ
อันนี้คือถุงนี้ป่ะไม่ใช่ไม่ใช่ถุงนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่มันจะอีกถุงนึงอันนี้คือข้าวต้มปลาสลิด ของแท้เลยแบบกลิ่นแรงมากเพราะว่าเป็น mackerel นะคะอันนี้ก็ราคาสูงเหมือนกันว่าแบบ1,000อะไรเงี้ย
อันนี้ลองเทให้ดูยัง
ลองเทแล้วเดี๋ยวแบบ
แบนๆยังไง
insert ให้ดูอีกทีนึงว่าเนี่ยอะไรเป็นอะไรแล้วก็ที่ทุกคนเห็นอันนี้ก็มีคนถามมาเยอะเหมือนกันว่ามันคืออะไรเพราะว่ามันดูน่ากินใช่ไหมคือน้องคนนี้เป็น
อ่า เออเออเออ
freeze dry freeze dry เนี่ยปกติเราก็จะอยู่ในอาหารแบบ nutrient ที่เราให้แมวใช่ไหมแต่ว่า freeze dry แบบเนี้ยก็คือเป็น freeze dry ที่คนทำเองเป็นไข่แดงที่เอาไว้พวกบำรุงขนเป็นตับไก่เป็นตับเป็ดเป็นเป็ดเป็นไก่เป็นอกเป็ดอกไก่แล้วก็เป็นชีสนมแพะอะไรพวกนี้มันก็กินเป็นแบบเหมือนอาหารเสริมอะมันก็จะทำให้แบบแมวเราสุขภาพดีขนสวยขึ้นอะไรเงี้ยซึ่งอันเนี้ยก็เป็นอันที่แมวชอบมากโดยเฉพาะน้องคนนี้บูบิว
อื ม ไหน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 มา
บูบิวคือชอบกินมาก
ปุ๊บปี๊บปุ๊บปี๊บ
อะบิบกินไหมบิบลองไหม
ไม่กิน
ไม่กินโอเคแต่ว่าคือน้อง
ต้องใส่จาน
ใช่คือน้องคนเนี้ยก็คือมันจะมาเป็นชิ้นแบบเป็นชิ้นเป็นอันเลยอะเดี๋ยวให้ดูมันจะเป็นแบบนี้เห็นไหม อันนี้เนี่ยมันก็จะมีหลายยี่ห้อเราก็เลือกพยายามเลือกยี่ห้อที่มันดูเป็นชิ้นเป็นอันที่สุดแล้วก็
แต่อย่างอันนี้คือของอะไร
คือของไทยธรรมดาธรรมดาอะไรเงี้ยใน Shopee อะไรอย่างเงี้ยเนาะก็คือมีขายมันก็จะเป็นแบบอย่างเงี้ยก็จะเป็นตับมีชิ้นแบบอกไก่อกไก่ก็คือพวกนี้มันสุกแล้วเธอสามารถกินได้แล้วก็จะบอกว่าถ้าเกิดว่าแมวบางตัวที่กินอาหารยากเงี้ยเขาก็เอาพวกนี้ไปแช่น้ำให้มันนิ่มมันก็จะคืนรูปออกมาเป็นคล้ายๆของสดแมวก็จะเพิ่มความอยากอาหารมากขึ้นใครอันนี้คือไก่อกไก่อะลอง
อื ม อื ม อันนี้คือตับ อ่ะกิน
ก็อกไก่อะทำไมอะกลัวอะไรวะ
ไม่เอาพี่ไม่กิน <laughs> ไม่เอา
ชิม
ไม่เอา
เร็วๆ
คืออาหารสัตว์อ่ะมันจะจืดมากเลยอ่ะเพราะว่าเขากลัวมันมีปัญหาแบบตับไตอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่ใช่เลยอยากให้ทุกแบบเจ้าของทุกคนพยายามเปิดใจเมื่อก่อนเราคิดว่าแบบคนที่จะมาชิมอาหารแมวว่าไม่มีทางหลังๆอะ ซื้อมาคือชิมหมด อย่างอาหารเม็ดหนูก็ชิมเพราะว่าหนูรู้สึกว่าหนูอยากจะรู้ว่ากินเข้าไปมันเค็มไหมถ้าสมมติว่าเราที่เป็นต่อมรับรสดีๆเราชิมแล้วมันเค็มอะแล้วน้องแมวที่ตัวเล็กกว่าเราแบบเยอะมากๆมันไม่ควรจะกินเค็มเท่านั้นอะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็นแบบว่าอะไรที่เราให้แมวนะคะส่วนอันนี้ก็ของที่แบบหาซื้อได้ง่ายตามแบบว่าร้านทั่วๆไป
แมวก็ไม่ควรกิน อืม ใช่ อันนี้อ่ะ
pet shop อะไรเงี้ยเนาะมันคือ Castor Play อันนี้เป็นแซลมอนส่วนตัวนะรู้สึกว่าอันเนี้ยไม่ได้เลิศเวอร์ขนาดนั้นนุกรู้สึกว่ามันค่อนข้างแข็งด้วยแล้วก็ชิ้นใหญ่ด้วยไม่ได้รู้สึกว่ามันสดใหม่เท่าไอ้พวกที่แบบว่าคนไทยทำอบขายเองอะเพราะว่าพวกเนี้ยเขาอบในปริมาณแบบน้อยมันก็จะรู้สึกว่าของมันสดใหม่เสมอแต่ว่าพวกนี้มันแบบนำเข้ามามันก็จะเหมือนมันไม่ค่อยสดใหม่เท่าไหร่แต่ว่ามันหาซื้อง่ายอะไรเงี้ย
อืม อืม พี่ว่าเราลองมา mix จานหนึ่งให้แมวกินไหม
เดี๋ยว mix เดี๋ยว mix ให้ดูแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแบบกระป๋องที่เอาไว้เก็บอาหารคือเดี๋ยวจะแปะพวกพิกัดต่างๆไว้ให้ใต้คลิปแต่ว่าพวกกระป๋องแบบเนี้ยที่ซื้อมาเพราะว่าบางทีถุงอ่ะมันเก็บอาหารเม็ดอะแล้วแบบซีลซิปล็อกมันไม่ค่อยดีแล้วพวกถ้วยแบบเนี้ยมันจะมีเหมือนถ้วยตวงมา
เออ อืม
มันก็จะบอกได้ว่าแมวเราอ่ะควรจะกินอาหาร
กินแค่ไหน
วันละเท่าไหร่ ใช่ ก็จะเป็นการตวงที่แบบว่าง่าย แล้วก็สะดวกกับเรา เราจะได้เห็นด้วยว่าอาหารมันเหลือแค่ไหนอะไรยังไงประมาณนี้นะ
อืม
อ่ะเดี๋ยวเราจะ mix ให้ดูว่าเวลาเราทำกับข้าวแมวที่แบบเป็นอาหารเม็ดที่เราจะเทไว้ให้น้องๆเนี่ยมันจะประมาณไหนนะคะ ต่อจากเมื่อกี้นิดนึงลืมพูดเพราะเห็นหันไปเห็นชามข้าวแล้วก็ที่วางอาหารแมว ประเด็นก็คือที่บ้านเราอ่ะใช้เป็นชามเซรามิก อย่างนี้ สาเหตุที่หนูใช้ชามเซรามิกคืออะไรรู้ไหม เพราะว่าบางทีเราอุ่น BARF เราก็เลยใช้ชามเซรามิกแบบนี้ในการเข้าไมโครเวฟได้เลยแล้วอีกอย่างหนึ่งคือเวลาเราเอาชามไปอุ่นอะชามข้าวมันจะอุ่น
เข้าเวฟเลยอ่า
เคยไปกินร้านอาหารคนแบบร้านอาหารอิตาเลียนดีๆป่ะ เวลาเรากินข้าวอะกินข้าวในจานที่เย็นอะกับกินข้าวในจานที่อุ่นอะกินข้าวในจานที่อุ่นอร่อยกว่านะ
อืม
ซึ่งแมวบ้านเรามันมีตัวหนึ่ง
ไม่ชอบกินของเย็นเลย
ที่มันรู้ได้ยังไงว่าแบบชามนี้ยังเย็นอยู่มันจะไม่กิน คือนุ่มมูเนี่ยถ้าสมมติว่าชามเย็นอะไม่กินเรื่องมากมากนึกว่าแบบเป็นอกแบบเป็นเชฟเป็นแบบผู้ดีอังกฤษอิตาเลียน
จริง อ่า ต้องกินของอุ่นเท่านั้น
อันนี้ก็คือใช่คือสาเหตุที่เราซื้อชามแบบเซรามิกนะคะแล้วก็จริงๆที่บ้านเนี่ยมีชามแบบสแตนเลสด้วยเหมือนกันแต่ว่ารู้สึกว่าเวลาที่เราใส่น้ำแล้วก็ใส่อาหารในชามสแตนเลสอะมันมีกลิ่นของสแตนเลสอยู่
แค่พูดคำว่าสแตนเลสขึ้นมาก็ขนลุกแล้วอะ
<laughs> คือมันมีกลิ่นของสแตนเลสอยู่อะแล้วเราก็แบบเราดมแล้วเราได้กลิ่นอะเราก็ไม่อยากให้แมวเราเป็นแบบนั้นได้กลิ่นเหมือนเราอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบพยายามเลือกใช้ของที่เป็นเซรามิกดีกว่านะคะ
อืม เป็นเซรามิกอ่า
จริงๆอีกอย่างหนึ่งดิ๊กขอยืมก่อนดิ <laughs> นายแบบเรากำลังกินอยู่พอดีเลย
อืม อืม
แล้วก็คือชามข้าวแมวจะให้ดูว่าที่ชามข้าวแมวเราใช้เป็นแบบนี้นะคะ จะเห็นว่ามันอะค่อนข้างสูง สาเหตุที่เราใช้อ่ะให้ดูอย่างนี้นะอ่ะ ขอวาง สาเหตุที่เราใช้ที่วางชามข้าวแมวที่ค่อนข้างสูงเนี่ยเพราะว่านุกอะไม่อยากให้แมวเราอะต้องก้มหน้ากินอาหารเวอร์ถึงเบอร์นั้น
เพราะว่า
คือถ้าสมมติว่าเราวางชามแมวที่พื้นอะแล้วแมวก้มหน้าไปกินอย่างนี้ใช่ปะมันจะทำให้ตัวกระดูกสันหลังแมวตรงกระดูกสันหลังแมวตรงเนี้ยที่เหมือนคนอะที่มันต่อกับคอตรงเนี้ย
อ่าเหมือนคนหลังค่อม
มันจะค่อมแล้วมันจะคดพอมันคดมันก็จะกลายเป็นเหมือนแมวที่เดินตัวเขย่งเขย่งตลอดเวลาแล้วก็รู้สึกว่าแมวที่กินอาหารที่พื้นอะจะทำให้อ้วกออกมาง่ายกว่า
อ
เหมือนกับแบบเหมือนหลอดอาหารมันไม่โฟลว์นึกออกป่ะเหมือนมันแบบมันถูกแบบพับอยู่อะไรเงี้ยเวลากินก็อาจจะเกิดอาการแบบว่าอ้วกง่ายกว่าอาเจียนง่ายกว่าอะไรเงี้ยเราก็เลยให้ชามอาหารที่ค่อนข้างสูงเด็กๆเนี่ยจะได้ไม่ต้องมานั่งก้มหน้ากินนะคะถ้าสมมติว่าอย่างอันเนี้ยที่ซื้อมามันสามารถปรับระดับได้ตอนนี้เด็กๆเราตัวเล็กอยู่เนี่ยเราก็ให้แบบในระดับที่มันไม่ค่อยสูงมากพอเราโตขึ้นมาเนี่ยเราก็ค่อยปรับระดับขึ้นไปให้มันสูงขึ้นกว่าเดิมเพื่อที่ว่า
ืม ใช่นี่เลย
มันจะได้ไม่ต้องก้มกินจริงๆแล้วไอ้ชามสแตนเลสที่บ้านอะจะบอกว่าสูงกว่านี้อีกนะคือมันเป็นชามข้าวหมาเด็กเลยก็คือถ้าแบบไมกี้กินตอนนี้คือต้องปีนกิน <laughs> เพราะว่าไม่ถึงแต่ว่ามันจะสะดวกกับแมวของเราที่แบบตัวโตมากๆนะคะเพราะว่าแมวเราจะไม่จำเป็นต้องก้มเลยนะอันนี้ก็เป็นเหมือนความใส่ใจนึงที่ได้เลือกให้แมวว่าโอเคดีนะคะอันนี้ก็จะเป็น
อืม
ในส่วนของอาหารเม็ดแล้วก็อุปกรณ์ของแมวเด็กเนาะยังไงเดี๋ยวคลิปนี้ทำเป็นแบบคลิปอาหารดีกว่าจะได้แบบเพราะว่าของแมวบ้านเราเยอะมากจริงๆนะเราจะได้แบบว่าเจาะจงเป็นอันๆไปเลยนะคะอย่างข้างล่างเนี่ยก็จะมีเป็นบาร์
คือตอนเนี้ยที่เราพูดไปแล้วเนี่ยเราจะพูดของอาหารหลักแล้วก็พวกท็อปปิ้งที่เกี่ยวกับอาหารทีเนี้ยหลังจากเนี้ยมันจะมีในส่วนของพวกอาหารเสริมอาหารเสริมอาหารเปียก
อาหาร ใช่ อาหารเปียกอาหารเสริมแล้วก็อาหารบาร์ที่เราให้เป็นอาหารหลักแล้วก็อาหารแมวโตที่อยู่ข้างล่างบ้านนะก็เดี๋ยวจะลงไปถ่ายให้ดู
ใช่ ไปงั้นเดี๋ยวเราไปดูพวกอาหารเสริมอาหารเปียกกันเลยแล้วเดี๋ยวเรามา
ได้ ได้เลย
mix จานให้ดูว่า
ได้
ออกมาแล้วรูปร่างตาเป็นไง
แล้วก็ให้อันนี้ก็เป็นอาหารหลักก็อยู่ที่ว่าแมวตัวเล็กตัวใหญ่แค่ไหนอะไรเงี้ยแล้วก็อันนี้เป็นพวกแบบว่าอาหารเสริมอันนี้ก็อยู่ที่ว่าเราจะให้ประมาณกี่เม็ดนะคะก็แล้วแต่ขนาดตัวของแมวเรานี้ก็บิดบิด นายแบบมากินแล้ว
เทปุ๊บก็มากินเลย
<laughs> นายแบบยังไม่เสร็จเลยแล้วก็อย่างไอซิวี่ที่เราบอกว่ามันเป็นท็อปปิ้งแบบอันเนี้ยเราก็สามารถแบบให้ไปด้วยได้แต่ก็ไม่ต้องให้เยอะมากก็ได้นะคะเพราะว่าจริงๆชามนี้ก็ทำเป็นแบบ example อร่อยไม่อร่อยก็คือ
ยังไม่ทันได้ถ่ายเลยอะ
นายแบบมากินแล้วอ่ะ
ในแบบมากินแล้ว
เก่งมากเลยการ mix ดูถ้วยนี้ก็ได้ถ้วยนี้ก็คือ
อ่ะ
mix ไปแล้วนะคะมันก็จะได้แบบเป็นประมาณนี้อันนี้ก็จะเป็นของแมวเราก็จะเน้นแบบว่าให้ทีละไม่เยอะแต่ว่าให้ถี่ๆเพราะว่าแมวเด็กเนี่ยมันกินทีละน้อยๆแต่ว่ามันกินแบบบ่อยๆเราก็เลยเน้นความสดใหม่ของอาหารมากกว่า
คืออันเนี้ยถ้าเทียบอาหารคนอ่ะความง่ายอ่ะประมาณแบบข้าวคลุกน้ำปลาหรือไม่ก็ข้าวไข่เจียวประมาณเนี้ยทีเนี้ยจริงๆแล้วอ่ะมันจะมีมื้อที่เราแบบว่าทำแบบเยอะๆอ่ะเป็นแบบว่าข้าวผัดน้ำมันหอยไข่ดาวนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยสำหรับแมวอะนะเดี๋ยวเราจะทำให้ดูว่าเอ้ยมันเป็นยังไง
ทำเยอะ ใช่
อร่อยไหมครับเย้ย โอ้เปลี่ยนจานเปลี่ยนจานบุฟเฟ่
ไหนบิ๊บก็กินค่ะบิ๊บกินโชว์หน่อย บีฟ ขยับมาตรงชั้น2บ้างนะคะอันนี้เนี่ยก็จะเป็นอาหารของแมวโตเนาะก็จะอยู่ตรงนี้เพราะว่าบางทีแบบเราอยู่ชั้นล่างแล้วอยากจะขึ้นมากินอาหารชั้นบนอะไรเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นอันที่ให้มานานแล้วนะคะแล้วก็ฟาร์มแมวระดับดีๆก็แนะนำมาประมาณหนึ่งเนาะว่าเป็นอาหารที่แบบราคาโอเคแล้วก็กินได้สมคุณภาพนะคะก็คือน้องคนนี้ ตาดา อันนี้เป็น Taste of the Wild นะคะ Rocky Mountain อันนี้จะเป็นสูตรนี้ดีที่สุดแล้วตั้งแต่กินมานะ รู้สึกว่าจะเป็นเนื้อแบบเนื้อกวางหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละ ก็คือสาเหตุที่ให้น้องคนนี้นะคะ เพราะว่า Taste of the Wild เนี่ยเป็นอาหารที่โปรตีนค่อนข้างสูงประมาณ 42 เหมือนกันนะ จริงๆแล้วโปรตีนสูงนี่ไม่ได้หมายความว่าดีสำหรับแมวทุกตัวนะ ก็คือโอเคพอได้ บางตัวก็ไม่ได้ต้องใช้เหมือนที่เราบอกไปใช่ป่ะ แต่ว่าที่บ้านเนี่ยก็คือกินอันนี้ ข้อดีก็คือตัวใหญ่แล้วก็ตัวแน่นมากนะคะ แล้วก็ขนของแมวเนี่ยจะนุ่มนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้ก็คืออัปเกรดไปอีกขั้นหนึ่งแล้ว อันนี้ก็จะเป็นแบบขั้น basic ของที่บ้านนะคะ ก็อาจจะไม่ได้ให้อันเนี้ยเยอะมากเท่าเดิมแล้ว ก็จะเป็นแบบผสมตัวนูเทียหรืออะไรอย่างเงี้ยไปนะคะ แต่ว่าน้องคนนี้ก็คือ baby ก็คือจะแบบว่ายังมีแบบให้เป็นยืนพื้นบ้างนะคะ ก็เป็นการกินแบบผสมผสานแบบบุฟเฟ่นั่นเอง baby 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 ไป baby ชอบอะไรคะ baby ไปไหนอ่ะ อันนี้เดี๋ยวเราเก็บ แล้วเดี๋ยวเราเมื่อกี้ก็คือให้ดูไปแล้วว่าชามอาหารของแมวโตชั้น2เนี่ยมันก็จะค่อนข้างสูงนะคะ เราก็พยายามให้มันสูงเอาไว้ ถ้าเป็นแมวเด็กกินก็จะต้องปีนเอาค่ะ ใช่ไหม ขึ้นไปข้างบนไป ไป ทำอะไรของเขา โอ้ยดูสิ เบบีเองค่ะ นี่ ชามอาหารนะคะ แล้วก็ นี่คือโฉมหน้าคนรีวิวอาหารที่เป็นอาหารแบบ ยิ่งใหญ่เกรียงไกรรัชดาลัยเธียเตอร์ เจ้าดา มีเด็กปีนตู้เย็นค่ะ มีเด็กปีน ทำอะไรนี่